สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำการ์ตูนแอนิเมะนะคะจากแอป Cap Cut ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คือเข้าที่ Cap Cut ค่ะ แล้วก็เลือกโปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพขึ้นมานะคะ กดเพิ่มค่ะ แล้วก็เลือกภาพเดิมขึ้นมาอีกภาพหนึ่งนะคะ เลือกค่ะ กดเพิ่มค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมี2ภาพเดียวกัน2ภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้จะทำภาพที่2นะคะ ที่เลือกขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นการ์ตูนแอนิเมะนะคะ ก็ให้เลือกไปที่เมนูข้างล่างนะคะ เลื่อนมาที่แอนิเมะนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะ เป็นที่เรียบร้อยง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะทำเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนภาพนะคะ ให้ดูสวยนะคะเนาะ ไปที่เอฟเฟกต์ค่ะ แล้วก็ไปที่อันนี้ก็เลือกได้เลยนะคะ ปุ๊กจะเอาแบบเช็ดกระดานเนาะ นี่นะคะ ก็จะเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะแฟบนะคะ เป็นรูปการ์ตูนเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองนำไปเล่นดูนะคะ เอาไปตกแต่งเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ